ค่ะพี่กุ้งคะตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงสะพานที่จะเป็นที่ให้อาหารปลา
อืม อื
นะคะแล้วก็สะพานกลางน้ำค่ะ
ม อันนี้สระว่ายน้ำเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นสระว่ายน้ำของปลาค่ะของคนจะอยู่ด้านนู้นนะคะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อของปลาของ คนด้านไหน
ของคนอยู่ด้านโน้น
อ๋ออยู่เหนือไปข้างบนนู้น
ใช่ค่ะ ของคนจะอยู่สีฟ้านะคะ
อืม
ส่วนสีเขียวนี่จะเป็นของปลาค่ะ
อ่ะ ของปลาใช่ไหมที่นี่นอกจากเป็นที่พักแล้วอะยังเป็นที่สำหรับทำอะไรได้บ้างกิจกรรม
อ๋อกิจกรรมนะคะ อยากจะให้เชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษานะคะ สถาบันต่างๆ หรือว่าบริษัท องค์กรต่างๆนะคะ ก็สามารถมาประชุมสัมมนาได้
อืม
เพราะเรามีทั้งห้องประชุมพี่กุ้งเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ห้องประชุมใช่ห้องประชุมใหญ่นะคะ
ห้องประชุมก็เห็นแล้วห้องประชุมจุคนได้ถึง200-300ท่านเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็มีโปรเจคเตอร์มีอะไรครบสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีห้องประชุมเล็กอีก3ห้องค่ะ
อืม อืม
ที่นี่เราจะมีให้ห้องหนึ่งก็40ท่านนะคะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วว่าอยากจะให้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยมากมาย คือใครอยากจะมาจัดคอนเสิร์ตก็ได้นะคะพี่กุ้ง
อ่ามีลานโล่ง
เรามีลาน outdoor
ลานโล่ง outdoor อยู่หลังสระว่ายน้ำเนี่ย outdoor นะสระว่ายน้ำ
ค่ะจัดปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยง
อืม
ได้หมดเลยค่ะ งานเลี้ยงรุ่นงานสัมมนา
งานแต่งงาน
แต่งงานได้เลยค่ะพี่กุ้งพี่กุ้งสนใจไหมคะพี่กุ้งคะ
อ๋อ <laughs> จัดงานเล็กจัดงานใหญ่ได้หมดกิจกรรมกลุ่มย่อยสัมมนาได้หมดเลยเนาะ
โอเคค่ะ ได้หมดเลยค่ะบรรยากาศดี
เออ
หรือว่าอยากจะมาพักกันเป็นส่วนตัวก็ได้นะคะ
ช่วงนี้ ได้ เหมือนกันนะห้องสวยๆเมื่อกี้พาไปดูแล้วรับรองสวยมากจริงๆนะห้องอื่นก็ไม่แพ้ห้องนี้นะ
ใช่อยากให้ทุกคนมาจริงๆเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็อยากจะเรียนตรงนี้เลยนะคะ ว่าตอนนี้อยู่ในช่วง ไทยช่วยไทยนะคะ ของเราเนี่ยคือราคาพิเศษสำหรับคนไทยจริงๆเลยค่ะ ก็มีส่วน discount นะคะ ส่วนลดต่างๆมากมายนะคะ
อืม
ทั้งขององค์กรของรัฐเข้ามาสนับสนุนด้วย แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเราก็มีส่วนลดให้ด้วยเช่นกันค่ะ
อันนี้ที่ตั้งอยู่ตรงไหนบอกอีกที
ที่ตั้งเราอยู่ที่
อ่า
ตำบลหมูสีนะคะ ก็คือห่างจากอุทยานเขาใหญ่เนี่ย2 กิโลแค่นั้นเองค่ะเส้นกุดค้าผ่านศึกที่จะวิ่งออกทางมวกเหล็กนะคะ
อืม
เจอสามแยกกุดค้านะคะ เข้ามาประมาณ2 กิโลเองค่ะ อยู่ขวามือค่ะ หาง่ายๆเลยค่ะ
อืมมาง่ายๆมาได้ช่วงนี้ไทยช่วยไทยแล้วก็
ใช่ อากาศด
ต้องท่องีเที่ยวไทยเพราะไปไหนไม่ได้ช่วงโควิดนี้
ใช่ค่ะ
ดีที่สุดแล้วแล้วก็อากาศก็ดีด้วยอย่าลืมมานะคะมากันเยอะๆค่ะนะคะ
ที่ DNA เขาใหญ่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ